ผมว่าถ้าพูดถึงหนังฟอร์มยักษ์หนังแบบ หนังลงทุนหนังมันหนังเดือดเนี่ยผมว่า หลายๆคนน่าจะต้องนึกถึงหนังแบบพวกหนังอเมริกา หนังสเปน หนังจีนเงี้ยฟอร์มยักษ์ครับแต่ว่าผมว่า เมื่อเวลาผ่านไปครับผมเนี่ยไม่ค่อยได้ศรัทธาเอาจริงๆนะ ไม่ค่อยได้เชื่อมั่นถึงภาพยนตร์ สัญชาติเกาหลีเท่าไหร่ครับในช่วงที่ผ่านมาในช่วงระยะเวลา5ปีเนี่ย ก่อนหน้านี้คือแทบจะไม่เข้าไปดูหนังโรงเกาหลีเลยเพราะเราไม่ศรัทธาครับเราไม่เชื่อว่า จะคุ้มครับเพราะว่า ค่อยกลับมาดู Netflix ก็ได้ค่อยกลับมาดูหนังได้แต่ว่าเรื่องนี้แล้วในช่วงเวลา5ปีที่ผ่านมาในช่วงพีเรียด5ปีเนี่ย หนังเกาหลีเป็นหนังที่ เผลอๆสนุกครับสนุกกว่าหลายๆเรื่องที่เราคาดหวังด้วยซ้ำครับ ผมได้มีโอกาสไปดูภาพยนตร์เรื่อง DECIBEL หรือชื่อภาษาไทยคือลั่น ระเบิดเมือง นะครับแล้วดูแบบ คือเห็นตัวอย่างก็รู้สึกว่าน่าจะสนุกครับเรื่องนี้ผมยอมรับว่าดูตัวอย่างแล้วสนุกแล้วรู้สึกว่าดูแล้วน่าจะตื่นเต้นเครียด น่าจะสนุกอะมันอะเอางี้ป่ะ แล้วพอได้มาดูจริงๆครับคือ โคตรครบรสครับ คือถ้ามันพูดถึงเรื่องการให้คะแนนเนี่ยผมว่าเป็นหนังที่ควรจะได้คะแนนเยอะมากๆจริงๆผมไม่รู้ว่าผมจะให้คะแนนเท่าไหร่นะเพราะตอนนี้ดูหนังเยอะมากแล้วผมไม่สามารถที่จะ ไปสเกลหนังได้เลยครับเพราะว่าเรื่องนี้สนุกจนแบบว่าเราเทียบกับเรื่องอื่นได้ยากครับแล้วก็คิดว่าเราจะมารีวิวแบบสั้นๆนะครับให้ทุกคนไปดูกันยังเชื่อว่ายังมีในโรงนะครับผมพยายามรีบทำคลิปนี้แล้วก็ ลองเชียร์ทุกคนได้ไปดูในโรงครับสำหรับเรื่อง DECIBEL หรือว่าลั่นสนั่นเมืองเฮ้ยลั่นระเบิดเมือง นะครับเป็นหนังวางระเบิดที่ มีปมแบบโคตรๆครับแล้วมันไม่ได้เป็นหนังมันอย่างเดียวคุณผู้ชม มันคือหนังรักครับมันคือหนังซึ้งมันคือหนังเพื่อน มันคือหนัง ที่โคตรมันแก้ไขปัญหาครอบครัว ความสัมพันธ์เพื่อนพี่น้องการตัดสินใจคือแม่งโคตรครบแล้วภาพเพิ่มแอนิเมชันอะไรเขาก็ทำอย่างเต็มที่ครับแล้วก็ ผมดูพากย์ไทยครับไม่รู้ว่าโรงไหนมีพากย์เกาหลีไหมแต่พากย์ไทย พากย์ได้ตลกและสนุก พูดง่ายๆว่าเป็นหนังที่มันโคตรครบแล้วก็ ไม่ spoil ครับเพราะว่า เป็นหนังมันไม่ซึ้งไม่ดึงดราม่าอะไรแต่ว่า เป็นหนังที่สนุกแล้วก็โคตรมันเป็นหนังที่พูดได้เลยว่าครบรสจริงๆครบรสจริงๆแล้วก็ไปดูแล้วพอพูดถึงหนังเกาหลีในช่วงนี้ผมต้องชื่นชม อุตสาหกรรมของคนเกาหลีจริงๆนะครับเพราะว่า เราประทับใจกับซีรีส์ รักๆแล้วเราประทับใจกับซีรีส์คดีฆาตกรรม เราประทับใจกับซีรีส์ธุรกิจ แล้วภาพยนตร์เขาเนี่ยพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับไม่ว่าจะเป็นก่อนที่ผมได้ไปดูเรื่อง Confession ยังไม่ได้มารีวิวนะครับเป็นหนังแนวฆาตกรรมแล้วก็ แนวสืบสวนสอบสวนมีหักมุมครับเป็นแนวหักมุมแล้วก็ทำได้น่าประทับใจเช่นกันครับในช่วงเวลา หลายๆปีที่ผ่านมานี่ต้องพูดว่าต้องขอชื่นชมหนังเกาหลีเลย แล้วเขาทำแบบให้เราเริ่มที่จะศรัทธาและกล้าไปดูในโรงมากขึ้นยอมลงทุนจ่ายเงินเพื่อไปดูในโรงมากขึ้นครับผมพูดเลยว่าผมเป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนไม่เข้าไปดูเลยครับหนังเอเชียนี่น้อยมากแล้วก็ หนังเกาหลีนี่ไม่เคยก็เคยคิดว่าแบบค่อยดูออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าเรื่องนี้ทำได้ดีแล้วก็อยาก ให้ทุกคนลองไปดูครับสนุกจริงสำหรับเรื่อง DECIBEL หรือว่าลั่นระเบิดเมืองนะฮะ โอ้ไม่ว่าจะพากย์ไทยหรือพากย์เกาหลีผมเชื่อว่าสนุกแล้วคนไทยก็พากย์ได้ดีมากๆครับสำหรับเรื่องนี้ก็ ใครที่ชอบหนังเกาหลีหรือว่าใครที่ยังไม่เคยดูหนังเกาหลีผมว่าลองคอมเมนต์กันดูว่าคุณคิดยังไงกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์เกาหลีในช่วงเวลานี้แล้วคุณพร้อมที่จะเปิดใจดูหนังเกาหลีหนังเอเชีย เราจะได้มั่นใจเลยครับว่า คนเอเชียไม่ได้แย่ครับแล้วก็เราคือหนึ่งในนั้นแล้วเราก็ สามารถทำหนังดีๆมันๆสนุกเร้าใจหักมุมได้ครับผมเชื่ออย่างนั้นแล้วก็ คนไทยก็เช่นกันครับก็ลองคอมเมนต์มาดูครับว่าคุณศรัทธา แล้วก็ชอบในหนัง เอเชียหรือหนังเกาหลีหรือเปล่านะครับก็ขอบคุณที่ชมนะครับก็วันนี้มาสั้นๆจริงๆเพราะว่าตอนที่แล้วนะครับ ดูหนังรักแล้วแบบมัน เอ่อล้นครับเล่าไป17นาทีจะบอกว่า5นาทีเนี่ยมันกลายเป็น17นาทีก็วันนี้ก็เลยเอาแบบสั้นๆนะครับให้สั้นที่สุดนะครับไม่รู้กี่นาทีแล้วตอนนี้โอเคก็ขอบคุณมากที่ฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับจะได้ มารีวิวกันต่อนะครับสำหรับช่วงลืมชุดพูดช่วง5นาทีมีดีรีวิวนะครับกับพอดแคสต์5นาทีมีดีมาโชว์นะครับ ก็ลองไปดูกันได้ครับหนังเรื่องนี้สำหรับนี้ก็สวัสดีครับ